สวัสดีครับพีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริง และพี่ก็จะขอแชร์ประสบการณ์อย่างตรงไปตรงมา หลังจากพี่ใช้งานกับเจ้าตัว Honor Pad X8a แท็บเล็ตราคาสุดคุ้ม สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มมาก ตัวนี้พี่ซื้อมากับราคา 3,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อเพราะพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์กับผมด้านล่างที่พี่แนบให้ผมวันนี้ พี่จะมารีวิวให้ชมเลยว่าตัวนี้กับงบ rate ราคา 4,000 เป็นอย่างไรบ้างผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคาและก็โปรโมชั่นตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ใต้คอมเมนต์ผมคลิปนี้นะ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไร ผมสำหรับตัว Honor Pad X8a พี่รู้สึกว่าดีไซน์ในการออกแบบตัวนี้มีความสวยงามในการออกแบบมากครับ เก็บ detail ของฝาหลังได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail มากครับ วัสดุมีความพรีเมียมจริงครับ ผมตัวนี้พร้อมกับแบตให้มาขนาดใหญ่พิเศษถึง 8,300 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้ถือว่าสเปคให้มาสุดมากครับผมนี่ครับ คือ body ในการออกแบบครับ มีความสวยงาม แล้วก็เก็บ detail ของ body ได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบมากกับตัวนี้ กับผมลำโพงให้มาเป็น 4 ตัวพอร์ต Type C ในการชาร์จนะครับ กล้องหลัง 8 ล้านเป็นตัว AI Camera นะครับผมตัวนี้นะครับ กล้องหลัง 5 ล้านนะครับผมแล้วก็กล้องหน้า 5 ล้านเป็น AI Camera นะครับนี่ skin tone ในการถ่ายเปรียบเสมือนกล้องหลัง 8 ล้าน พี่เลยสับสนว่าเฮ้ยเอาตรงนะ กล้องหลังสามารถเปรียบเทียบกับกล้องหลัง 8 ล้านได้อย่างสบาย จริงๆผมสเปคให้มาคือหน้า 5 หลัง 5 นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยผมซึ่ง body พี่รู้สึกว่าผิวสัมผัสของ body มีความสวยงามแล้วก็เป็นการออกแบบโดยใช้โลหะแบบบางเฉียบครับ ให้เรามาถือว่าสุดมากครับ อันนี้พี่ชอบมาก ใครหาแท็บเล็ตที่มีความถึกความทนแล้วก็สเปคดีก็ ROM ดี Honor Pad X8a ตอบโจทย์มากครับ พี่ซื้อมาคือรุ่น Wi-Fi เลยครับผม แต่จะมีรุ่นใส่ซิมก็คือเพิ่มราคามันพันกว่าบาทเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ใต้คลิปรุ่นใส่ซิมให้เช่นกันเนาะของใส่ซิมอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ นี่ อันนี้ในการ touch ครับ ถือว่า feeling ในการ touch ดีมาก มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 11 นิ้วผมตัวนี้หน้าจอ Full HD Plus นะครับ กับ refresh 90 Hz ปรับเป็น 60 แล้วก็ 90 ได้ ถือว่า Honor ทำการบ้านในการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอได้อย่างดีมากครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาตัวนี้ปรับเป็นสูง 90 Hz ปรับเป็นมาตรฐาน 60 Hz แล้วก็ปรับเป็น Dynamic 90 Hz หรือว่าเป็น Auto นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอมากเสียงผมตัวนี้ในการปรับคุณภาพของ Equalizer ของเสียง สามารถปรับรูปแบบเสียงได้เยอะมากมายผมเช่น มาตรฐานเสียงร้องเพลง ภาพยนตร์ แล้วก็เกม ซึ่งตัวนี้ให้มาดีมากมีตัว Surround 3D ที่สมจริงเล่นเกม ถือว่าตัวนี้ให้มาดีมาก ขอชื่นชมระบบเสียงจริงครับ นี่ อันนี้คือผมตัวแอปสามารถทำการค้นแอปพลิเคชันไปได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ให้มาฟีเจอร์ต่างๆ ถือว่าเพียงพอมาก สามารถใช้งาน Multi Window หรือว่าการใช้งานหลายหน้าต่าง ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ผมเช่นพีทำการกดนี้ปุ๊บ เช่น Multi Window ก็จะขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ใช้งานง่ายได้ และมีความ smooth ในการใช้ในการกดในการ touch จริงครับ ชื่นชมเลยว่าในการใช้แบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้ Multi Window ตัวนี้ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ ใครหาแท็บเล็ตที่มีคุณภาพยกให้เลยว่าเจ้าตัว Honor Pad X8a คุ้มมากครับ ถ้าใครอยากได้รุ่นท็อปเนาะที่แบบสเปคจัดเต็มก็ไปตัว Xiaomi นะครับผมที่พีใช้งานอยู่ Xiaomi Pad 7 คือ Pad 7 ใช้งานโคตรดีครับผมตัวนั้นนะครับ นี่แต่ถ้าผมค่า rate ราคา 3,900 ถึง 4,000 กว่าบาท พี่รู้สึกว่าตัวนี้น่าใช้งานมากครับ อันนี้คือซอฟต์แวร์ครับ อนาคตก็สามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 หรือว่าตัว Magic OS เวอร์ชัน9ได้ ปัจจุบันนี้เป็น Magic OS เวอร์ชัน8 นะครับ ซึ่งก็ถือว่า CPU มีความเร็วความแรงดีมาก กับตัว Snapdragon 680 Octa Core กับความเร็วสำหรับพีนะ ถือว่าเพียงพอมาก เล่นเกม ROV ปรับสูงสุดถือว่าเพียงพอ พร้อมกับแรม4 กิกบวกเพิ่ม4 กิกกับความจุตัวเครื่องให้มา 118 กิก ส่วนตัวนะ เล่นเกมมาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ เกม ROV เนี่ยโคตรลื่นเลยปรับ 60 เฟรม PUBG ปรับกลางๆ ถือว่าเพียงพอ Free Fire พีแบบเป็นสูงสุดถือว่าเล่นดีมาก แล้วก็เกม Genshin Impact พีแบบเป็นกลางๆต่ำๆก็ถือว่ามีความ smooth มาก เป็นแท็บที่ใช้งานโคตรดีแล้วก็ Netflix ผมตัวนี้เป็น L1 ด้วย ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพตัวนี้นะครับ คือพี่อยากยกให้เลยว่าแท็บตัวนี้ดูยังไงก็ดูน่าใช้งานจริงครับ เช่นฟังก์ชันของตัวกล้องตัวนี้ในการปรับสีผิวต่างๆ ซึ่งตัวนี้มีฟังก์ชันของการใช้งานทั่วไปสัพพีก็ถือว่าเพียงพอนะครับ มีการเบลอมีสติกเกอร์ผมตัวนี้มีข้อความต่างๆ ซึ่งให้เรามาเยอะมากมายผมแล้วก็กล้องหลัง 50 ล้านคุณภาพบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กาครับ คุณภาพถือว่าให้มาดีมากแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ให้เรามาครบครับ เพราะว่าพีไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่ากล้องหน้ากล้องหลัง skin tone ในการถ่าย ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้นะ นี่ พีชอบตัวกล้องมากครับ รู้สึกว่าเป็นกล้องหน้ากล้องหลังที่คุณภาพดีมาก มาพร้อมกับตัว UI ที่ใช้งานได้ง่าย ผมวิดีโอก็ 1080p 30 เฟรมผมบริเวณด้านหลังของตัวเครื่องก็สามารถปรับตัววิดีโอได้นะครับผมตัวนี้ให้เรามาครบครันนะครับ มีการเพิ่มเติม มีการถ่ายภาพ HDR ด้วยมีการหน่วงเวลา แล้วก็มีลายน้ำแล้วก็มีรูปภาพครับ แล้วก็มีภาพถ่ายบุคคล แล้วก็มีการสแกนเอกสารผมตัวนี้ ก็ถือว่าให้เรามาเพียบพร้อมดีนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะซึ่งพีชอบสีสันของหน้าจอมาก สีสันในการกดในการ touch ถือว่า work ดีครับมาดูว่าหน้าจอในการแสดงผลของตัวนี้สามารถ support ในการรับแสงหรือว่าในการสู้แสงดีไหม ซึ่งพีก็จะขอเปิดสูงสุดของการรับชม มาดูว่าตัวนี้สามารถรับชมได้มากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ 1080p 60 เฟรมผมตัวนี้นะครับ ซึ่ง skin tone ของหน้าจอรู้สึกว่ามีสีสันและมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ พีขอชื่นชมว่าตัวนี้เป็นตัวแท็บเล็ตที่น่าใช้ที่สุดในปี 2025 กับงบ rate ไม่เกิน 4,000 นะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าคุ้มจริงครับ หรือว่าราคาไม่เกิน 5,000 ตัวนี้ก็ยังคุ้มนะมุมมองพี เพราะว่าหน้าจอมีสีสันที่มีความเป็นสมมาตรมองมุมไหนก็มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ คือสวยจริงๆครับ อันนี้ขอชื่นชมในเรื่องหน้าจอครับ มาดูว่าลำโพง 4 ตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีก็จะขอรีวิวด้วยความจริงใจนะผมตัวนี้ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง พี่ผมจะขอทำการปรับเสียงสูงสุด ผมโดยพีจะขอเอาตัวไมโครโฟนนะผมวางไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ แบบนี้เลยนี่ครับ มาดูว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ
When you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing
สำหรับพีนะเสียงเบสเสียงกลางให้มาคือดีมากครับ เสียงเบสออกมาได้อย่างละมุนมากผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเสียงกลางเสียงแหลมสมดุลกับลำโพงมาก ถือว่าเป็นตัวที่ลำโพงเสียงดังฟังชัดดี แล้วก็ในการใช้งานระบบครับ ตัวนี้ระบบในการ touch ในการกดบอกเลยว่าพีให้ 10 เต็ม 10 touch ดีมาก ROM Honor เป็น ROM ที่มีคุณภาพจริง เพราะว่าพีก็ใช้มือถือของ Honor มาหลายรุ่น รู้สึกว่าเป็น ROM ที่มีคุณภาพเกินค่าตัวจริงครับผมตัวนี้เนาะบอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่ perfect จริงครับ แบตก็ถือว่าใช้งาน 1 วันเพียงพอมากกับแบต 8,300 มิลลิแอมป์กับหน้าจอที่มีการลดแสงสีฟ้าจาก TUV แล้วก็ในการอ่านอีบุ๊กอ่านไฟล์ PDF ตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริงครับ พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามผม พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ